สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับการยกนิ้วต่ำนะครับ แล้วก็ฝึกกำลังนิ้วด้วย แล้วก็ฝึกยกนิ้วต่ำด้วย เคยสังเกตไหมครับว่า บางคนเขาไล่สเกลครับ เขาจะยกนิ้วสูงเนี่ยเลย แล้วก็ค่อยกดลงไป ทีนี้เวลามันมีปัญหาเรื่องเวลาถ้าเราจะโซโล่แบบเร็วๆมันไม่ทัน เพราะนิ้วมันสูงเกินไป อ่ะ มันจำเป็นต้องยกนิ้วให้ต่ำให้ต่ำเท่าที่จะต่ำได้นะครับ เพราะว่าแล้วก็ตัวโน้ตมันจะได้ฟังดูลื่นไหลด้วย มันจะได้ฟังดูลื่นไหลด้วยนะครับ อ่ะ แล้วทีนี้วิธีการฝึกฝึกยังไง นิ้วเราเนี่ยครับ สี่นิ้วสี่ช่องประจำแต่ละช่องแต่ละช่องไว้อย่างนี้เลย อ่ะ กดนิ้วชี้ช่องหนึ่ง นิ้วกลางช่องสองที่สายหนึ่งนะครับ แล้วก็นิ้วนางช่องสามที่สายหนึ่ง นิ้วก้อยที่สายหนึ่งเหมือนกัน ช่องสี่ ทีนี้เวลาเรา อ่ายกฝึกยกนิ้วต่ำ พอเวลาเราจับในรูปฟอร์มแบบนี้ใช่ไหม เวลาเราจะฝึกยกนิ้วต่ำ เรายกนิ้วชี้ขึ้นไปก่อน แล้วก็ค่อยยกนิ้วกลางขึ้นไป แล้วก็ค่อยยกนิ้วก้อยขึ้นไป ไอ้นิ้วนางขึ้นไป แล้วค่อยยกนิ้วก้อยขึ้นไปอย่างเงี้ยครับ ยกขึ้นไปทีละนิ้วครับ จะยกทั้งหมดนะ อ่า ยกขึ้นไปทีละนิ้วอย่างเงี้ยครับ ฝึกอย่างเงี้ยครับ ฝึกยกขึ้นไปทีละนิ้วอย่างนี้ อ่า ฝึกยกขึ้นไปทีละนิ้วแบบนี้เลยครับ ทีนี้มือขวาของเราก็มีหน้าที่แบบ ดีดขึ้นดีดลงดีดดีดสลับขึ้นสลับลงนะครับ อ่า ดีดสลับขึ้นสลับลง แล้วก็เอาสันมือไปแตะไว้ที่สายเหมือนอุดสายไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ทีนี้นะครับ พอเราปึ๊บปึ๊บปึ๊บประจำตำแหน่งใช่ไหมครับ อย่าอย่ายกแบบนี้นะครับ ถ้ายกแบบเนี้ยเห็นไหมครับ มันยกทุกนิ้วเลย อ่า มันยกทุกนิ้ว มันไม่ใช่เป็นการฝึกยกนิ้วต่ำครับ ถ้าฝึกยกนิ้วต่ำมันจะต้องปึ๊บอย่างนี้ใช่ไหมประจำพอจะประจำตำแหน่ง ช่องใครช่องมันเสร็จปุ๊บ อ่า นิ้วทั้งสี่นิ้วเนี่ยจะกดสายหนึ่งหมดเลยครับ แต่ว่านิ้วแต่ละนิ้วเนี่ยจะประจำช่องใครช่องมัน อ่า แล้วทีนี้เวลาเราจะฝึกยกนิ้วต่ำเราก็ยกนิ้วชี้ขึ้นก่อน แล้วก็ตามด้วยนิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อย นิ้วกลาง นิ้ว นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อย นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อย นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อย นิ้วชี้ อ่า นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อย นะครับ อ่ะ ทีนี้ เราก็ลองมาฝึกดีด อันดับแรกถ้าคนยังไม่ชิน ยังไม่ต้องฝึก ยังไม่ต้องฝึก speed picking ก็ได้ ยังไม่ต้องฝึกดีดก็ได้ ฝึกอย่างนี้ก่อนไปก็ได้ครับ ปึ๊บ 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 แล้วก็ยกขึ้นทีละนิ้ว อ่า ชี้กลางนางก้อย ชี้กลางนางก้อย ชี้กลางนางก้อยชี้กลางนางก้อย อ่าฝึกยกทีละนิ้วขึ้นอย่างนี้ก่อนก็ได้เพื่อให้เกิดความคุ้นชินทีนี้พอเราเริ่มชินแล้วใช่ไหมครับเราก็มา ดีดไปด้วยอ่าแล้วเราก็อุดสายอย่างที่ผมบอกอ่าดีดสลับขึ้นสลับลงไปด้วยนะครับ แล้วก็ไปช้าๆ อ่า เราเวลาเราเริ่มต้นเราก็เราต้องเราเราต้องปล่อยนิ้วก่อนเอานิ้วชี้กดไปแล้วดีดลงไปตึ๊กดีดสลับขึ้นสลับลงอ่าพอกดลงไปช่องใครช่องมันที่สายหนึ่งแล้วนะตึ๊กตึ๊กตึ๊กนี่ครับแล้วทีนี้พอเวลา เราจะเอานิ้วชี้ขึ้นไปเล่นสายสองแล้วก็ ทีละนิ้วอย่างเงี้ยครับแล้วก็ดีด ทีละนิ้วแล้วก็ดีด อ่านิ้วต้องอยู่ช่องใครช่องมันนะครับห้ามห้ามแบบมารวมกันแบบนี้นะครับ นิ้วให้มันแยกอยู่ช่องใครช่องมันแบบนี้นะครับ อ่า นี่ให้มันแยกอยู่ช่องแบบช่องใครช่องมันไปเลยนะครับ อ่า ทีนี้เราก็เริ่มแรกเราก็ฝึกช้าๆไปก่อน อ่าฝึกช้าๆไปก่อนทีนี้ไอ้ตรงเนี้ยมันอาจจะฝึกยากแหละเพราะว่ามัน ช่วงช่วงไปอ่าไปปลายคอกีตาร์น่ะช่องเฟดมันจะห่างกว่ากว่าข้างในมันจะอ่า ก็มันเป็นการฝึกฐานนิ้วเราด้วยฝึกยกนิ้วต่ำแล้วก็ฝึกเรื่องของกำลังนิ้วแล้วก็ฝึก speed picking ฝึกอุดสายไปด้วยนะครับมันได้หลายอย่าง เห็นไหมครับ ฝึกอย่างนี้ไปด้วย อ่า ทีนี้ เราก็ทำพอเราเริ่มทำคล่องขึ้นนิดนึงเราก็เพิ่มความไวขึ้นนิดนึง อ่ะ แล้วก็เพิ่มความไวขึ้น แล้วก็แล้วก็เราก็เลื่อนมา ให้มันมาจดให้นิ้วก้อยมาจดที่ช่องสิบสองนะครับ อ่า อยู่ตรงนี้เลยอยู่ที่ช่องสิบสองแบบนี้ เพราะเวลาเราไล่เราจะไล่ขึ้นอย่างนี้แล้ว อ่าเวลาเราไล่ขึ้นเราจะไล่ขึ้นแบบนี้ที่ช่องสิบสองนะครับ ให้มันมาจดอยู่ที่ช่องสิบสอง อ่า นี้ อ่ะพอเวลาเราไล่ขึ้นเสร็จปุ๊บตรงนี้ใช่ไหมเราก็ขยับนิ้วชี้มาเริ่มที่ช่องใหม่แล้วก็กดเหมือนเดิมแล้วก็ไล่ขึ้นไปเหมือนเดิมอย่างเงี้ยครับขยับนิ้วขึ้นไปเหมือนเดิม อ่าแล้วก็ขยับนิ้วชี้มาทีละช่องก็เหมือนเดิม ขยับขึ้นไปอ่าเพียงแต่ว่าเราดีด อ่าอย่างเงี้ยครับ อ่าพอเราเริ่มคล่องเราก็เริ่มเพิ่มความไวขึ้น อ่า เห็นไหมครับนิ้วผมจะขยับขึ้นทีละนิ้วแล้วก็เลื่อนมาแต่ละช่องทีละช่องทีละช่องแล้วก็ขยับจะไม่ขยับหมดขยับขึ้นทีละนิ้ว เห็นไหมครับ อ่าบางทีผมสอนไปด้วยเล่นไปด้วยก็ขออภัยด้วยนะครับบางทีตัดกุกกักกักบ้างนะ อ่าเนี่ยครับ นะครับแล้วก็เราก็เล่นอย่างนี้เลย แล้วก็เพิ่มความไวขึ้น แล้วก็มาที่ช่องสิบสองนะครับ อ่ามันจะมีเสียงแบบนี้ ช่างมันครับ อ่า มันจะมีเสียงแบบนี้ก็ช่างมัน เพราะว่าเราเราเน้นเน้นยกมือต่ำอ่า เพียงแต่ว่าเราได้พลอยผลกำไรการฝึกอุดสายแล้วก็ฝึก speed picking ไปในตัวเท่านั้นเองแต่เราจะเน้นนะครับ ยกนิ้วต่ำ มันมีเสียงแป๊บปั๊บปั๊บแป๊บแป๊บอะไรก็ช่างมันนะครับพวกนี้ไม่ต้องไปซีเรียสนะไม่ต้องไปซีเรียสตรงนี้นะครับ แล้วก็ฝึก แรกๆเราก็ทำช้าๆเพราะ นะครับ แล้วก็ยกขึ้นทีละนิ้ว แล้วก็ดีดไปด้วย อ่าพอเราเริ่มคล่องปุ๊บเราก็เริ่มเพิ่มความไวขึ้น นะครับ ทำให้มันมาถึงช่องสิบสองเลยครับอย่างที่ผมบอกนะเดี๋ยวข้างหน้าครับมันไม่ได้มีแค่ขึ้นอย่างเดียวนะมันมีลงแบบนี้ด้วย อุดสายเหมือนกันครับอ่ามันเป็นอุดสายเหมือนกัน อ่ามันมีลงแบบนี้ด้วยนะครับ มันจะมีลงแบบนี้ด้วยครั้งหน้าเลยครับเดี๋ยวจะมาแนะนำนะครับ อ่าอันนี้ลองเอาไปฝึกดูก่อนนะครับมัน มันจะช่วยแบบว่าเวลาเราโซโล่มันจะทำให้ลื่นไหลขึ้น เห็นไหมครับ ตัวโน้ตมันจะพลิ้วมากขึ้นมีความพลิ้ว มันจะมีความพลิ้วมีความลื่นไหลมากขึ้นนะครับ เวลาเราโซโล่นะ ลองไปฝึกกันดูนะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ